Butterfly มารายงานตัว Butterfly Butterfly มารายงานตัว Butterfly สวัสดีค่ะทุกท่าน Butterfly มารายงานตัวค่ะ ดิฉันนางสาว Pitcha Pruksatikul จากคณะเภสัชศาสตร์สาขาการบริบาลทางเภสัชกรรม รายงานตัวค่ะ วันนี้นะคะดิฉันจะมาพูดถึงเครื่องมือเครื่องไม้ เครื่องมือช่างชนิดหนึ่งค่ะที่ใช้ Pneumatic System สืบเนื่องมาจากสมัยมัธยมเนี่ยมัธยมปลายนะคะ ได้เรียนในโรงเรียนที่เน้นเกี่ยวกับวิชาทางวิศวกรรมนะคะ ก็ได้มีโอกาสได้ทดลองใช้เครื่องมือช่างหลาย ๆ ชนิดเลยค่ะ เรียนโรงเรียนวิศวะ แต่ว่ามาเรียนเภสัชอ๋อก็ไม่ชอบวิศวะกันเลยมาเรียนเภสัชมาเรียนสายสุขภาพแทนค่ะ ก็นึกถึงเครื่องมือชนิดหนึ่งที่ตอนนั้นได้ทดลองใช้แล้วรู้สึกชื่นชอบมากๆ แต่ก่อนจะไปพูดถึงเครื่องมือชนิดนั้น เดี๋ยวเรามาดูเครื่องไม้เครื่องมือช่างที่เราใช้กันมาแต่เดิมกันก่อนดีกว่า จะได้ นี่ก็คือค้อนและตะปูค่ะ ส้อมกับช้อน เสื่อกับหมอน ตะปูคู่ค้อนโรงหนังกับป๊อปคอร์นค่ะ พี่ทอม Room 39ได้กล่าวเอาไว้นะคะ ก็คือดูจากพี่คนนี้เนี่ยเขาน่าจะ ใช้เครื่องงานเครื่องมือช่างได้เชี่ยวชาญมากๆ ดูตอกเป็น10ครั้งละ ลงที่เดิมเป๊ะๆทุกครั้งเลย ถ้ามันตอกแม่นอย่างนี้ก็ดี มาดูพี่สาวคนนี้ เอาซะเป็นรูเลยค่ะ คุณพี่ไม่ได้นะคะ ตอกตะปูอย่าตอกพื้นผนังบ้านนะคะ ไม่ดีค่ะ เป็นรูค่ะ คนนี้โอ้ยเจ็บนิ้ว ตอกไปก็โดนนิ้ว ตอกก็ไม่เข้าเจ็บนิ้วอีกต่างหาก แล้วเราจะทำยังไงดีนะ การตอกตะปูมันก็มีความเสี่ยงของมันใช่ไหมล่ะคะ อาจจะทำให้เกิดความเสียหายต่อทรัพย์สินรวมถึงร่างกาย อาจจะก่อให้เกิดอาการบาดเจ็บได้ ดังนั้นจึงมีเครื่องมือชนิดหนึ่งที่ ได้ใช้ pneumatic system ค่ะ แล้วเอามาใช้แทนเจ้าค้อนนี่ มันเรียกว่า pneumatic nail gun หรือภาษาไทยเราเรียกว่าเครื่องยิงตะปู บางคนก็อาจจะเรียกว่าปืนยิงตะปูก็ได้ค่ะ pneumatic nail gun เนี่ยมันใช้ pneumatic system ค่ะทำให้เราสามารถยิงตะปูออกไปได้ จุบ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  ยึดซะแน่นเลย ดูการทำงานของมันกันก่อนค่ะ นี่ค่ะ เมื่อยิงออกไปแล้วตะปูมันก็จะไปยึดติดกับพื้นผิววัสดุต่างๆ ที่เราใช้งานค่ะ การทำงานของเจ้าปืนยิงตะปูเนี่ยนะคะ มันก็จะต่อกับ Air Hose ค่ะ Air Hose คืออะไร Air Hose ก็คือสายที่ต่อกับปั๊มลมค่ะเจ้าปืนยิงตะปูเนี่ยเราใช้งานเดี่ยวๆไม่ได้นะคะ เราต้องใช้มันคู่กับปั๊มลมค่ะ เพื่อนี่ลมมันก็จะถูกดันเข้ามาในนี้ แต่มันก็ยังไม่ได้ดันซะทีเดียวนะคะ เราจะต้องกดเจ้า trigger ค่ะ ตัวสีส้มๆนี้ ไม่แน่ใจภาษาไทยเรียกอะไร ภาษาอังกฤษเรียกว่า trigger กดเจ้าตัวสีส้มๆตัวนี้ เจ้า trigger มันก็จะไป ชุบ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  เปิดให้อากาศตรงนี้ค่ะ ที่ถูกดันจากปั๊มลมเนี่ยมันจะดันตัว pistol ค่ะ pistol โอ้ยไม่เป็นลูกศรเลย <laughs> pistol มันก็จะดันไป pistol เนี่ยมันก็อาจจะเป็นแท่งเหล็กหรือวัสดุที่แข็งแรงนะคะ มันก็จะดันดันดัน มันจะดันตะปูค่ะที่อยู่ใน magazine ตะปูนี่ก็จะถูกดันออกไป ด้วยแรงดัน ที่ มีความเร็วสูงค่ะ ต่อเข้ากับไม้ต่อเข้ากับผนังอะไรก็ว่าไป นอกจาก เครื่องยิงตะปูเนี่ยมันก็ยังมีอีกอย่างที่คล้ายๆกันก็คือ stapler yeah stapler บ้านเราเรียกว่า แม็ก ใช่ไหมคะไอ้ลวดเย็บกระดาษอะเรียกว่า แม็ก แม็ก ที่เราใช้กันมันก็จะเล็กๆเนาะเย็บกระดาษ ขนาด เย็บกระดาษลูกแม็กมันก็จะเล็กๆเท่านิ้วมือแต่ว่าไอ้ตัว stapler ตัวนี้ก็จะทำงานแบบเดียวกับที่เครื่องยิงตะปูเลยก็คือใช้ปั๊มลมนะคะอัดแรงดันเข้าไปเพื่อยิงแม็กลูกแม็กมาลูกแม็กเนี่ยอันเนี้ยใหญ่มากเลยนะคะจากที่เคยใช้งานมาก็คือประมาณ อย่างเงี้ย นี่ก็คืออันนึงลวดอันเดียวใหญ่ประมาณนี้ ก็เขาก็ไม่ได้เอามาใช้เย็บกระดาษกันทั่วไปเนาะเขาก็เอามาแบบอาจจะเย็บติดกรอบรูปกับผนังหรือว่ายึดติด อะไรกับเวลาอย่างเวลาเขาตกแต่งเวทีใช่ไหมเขาใช้ผ้าทำเป็นริ้วๆแล้วเขาก็เอา แม็กอันนี้แหละ เย็บเย็บเย็บกับเวที นี่จะเปรียบเทียบให้ดูระหว่างเครื่องยิงตะปูและเครื่องยิงแม็กซ์ค่ะก็คือเครื่องยิงตะปูเนี่ยมันจะมีขนาด magazine ที่ใหญ่กว่ามากๆตะปูมัน ตัวหนึ่งค่อนข้างยาวเลยนะคะยาวเท่านี้ แบบนี้เลย ประมาณ2นิ้วใช่แม็ก ที่เป็น stapler เนี่ยก็จะมีขนาดเล็กกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะที่เทียบกันแล้วก็จะเห็นว่าทั้งสองอันเนี่ยมันจะมีปลายที่ต่อสามารถต่อกับสายแล้วก็ต่อกับปั๊มลมนะคะเพื่ออัดลมให้มันมีแรงดันสูงจนสามารถเย็บได้อะค่ะ แต่ว่าข้อควรระวังก็คืออันตรายมากๆนะคะ ก็คือมันเนื่องจากแรงดันที่สูงมากๆเนี่ย เราจึงต้องใช้งานด้วยความระมัดระวังค่ะเพราะว่ามันอย่างอันนี้ก็เอามาเป็นอาวุธซะเลยเนาะยิงหัวคนไปเลยจ้าก็ ดูอย่างจากภาพนี้ก็ได้ค่ะเมื่อเย็บลงไปนะคะที่เห็นมันเด้งๆขึ้นก็คือมันเป็นเพราะแรงดันจากตัวปืนยิงตะปูอะค่ะที่เย็บออกไปแล้วมันก็ดันให้ปืนมันเด้ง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 ขึ้นฉะนั้นเราจึงต้องใช้งานมันอย่างระมัดระวังค่ะและนี่ก็คือหนึ่งในเครื่องไม้เครื่องมือที่วันนี้ดิฉันได้นำเสนอค่ะเพราะว่าเป็น อันที่ใช้เคยลองทดลองใช้แล้วรู้สึกชอบมันใช้งานง่ายใช้งานสะดวกแล้วก็ผ่อนแรงได้ดีเนาะคือบางทีเราตอกตะปูนะเราใช้ค้อนตอกตะปูไปตอกไป โป๊กโป๊กโป๊กอ่ะ ตอกไม่ตรงตะปูงอ ตอกอีกฝั่งโป๊กโป๊กโป๊ก อ่ะตอกไม่ลงอีกโป๊กโป๊กโป๊กจะโดนนิ้วกลัวโดนนิ้วอีกแล้วได้มาลองใช้นี้มันใช้งานง่าย ง่ายนะคะแล้วก็ ช่วยทุ่นแรงได้เยอะแล้วก็รวดเร็วมากจริงๆค่ะก็นี่ก็เป็นหนึ่งในอุปกรณ์ที่ใช้ Pneumatic System ค่ะ